คือ
สองปี
คือถ้าสองปีก็คือรัฐบาลชุดนี้
อา ครับ
กลุ่มนี้
กลุ่มนี้ อา
ถ้าหนึ่งปีก็คือท่านนายกอุ๊งอิ๊งของเรา
อุ๊งอิ๊ง เรานับ หนึ่ง ปีก่อนแล้วกันนะ เผื่อเผื่อบางคนนับให้น้อย
ครับ
ๆ หน่อยนะ
อ่า
อ่า เผื่อว่าถ้านับเยอะมันจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้ทำอะไร
อ่าอ่า
<laughs> เอานับเป็นว่าคุณแพทองธาร หนึ่ง ปีกับการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันหรือว่ารณรงค์ในเรื่องนี้ในมุมมองของอาจารย์เป็นยังไงฮะ
สอบตก
โอ้โห
สอบตกแน่นอนเลยนะครับเพราะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราไม่เราไม่เห็น
ครับ อืม
ความมุ่งมั่น
อืม
ว่าจะแก้ปัญหาคอร์รัปชัน
ครับ
เราไม่เราไม่เห็นความจริงใจ
อืม
ที่จะทำในเรื่องนี้
อืม
นะครับเอ่อเราตั้งแต่วันแรกที่ท่านทำงานเนี่ยนอกจากไปแถลงในสภานะครับไปพูดตามสคริปต์
ครับ อืม ครับ
ว่าตอนแถลงนโยบายก็จะมีพูดเรื่องคอร์รัปชัน
อืม
เรื่องแก้ปัญหาคอร์รัปชันผูกเขียนเขียนอยู่ด้วยพูดอยู่ด้วยนะครับ
อืม ครับ
แต่จากประสบการณ์น่ะคำพูดเหล่านั้นคือสคริปต์ที่มาจากปปชหรือปปทถ้าเราไปอ่านเอกสารของพวกเขาเนี่ยก็จะเจอคำพูดพวกนี้อยู่เรื่อยๆนะครับบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นที่ท่านท่านไปท่านไปพูดเมื่อตอนเอ่อตอนเสนอเรื่องไอ้ร่างพรบงบประมาณประจำปีนะครับตัวเลขท่านบอกว่าท่านจะให้ประเทศไทยมีคะแนน
อื้อฮือ ครับ อืม ครับ
ซี พี ไอ
อืม
นะต้องต้องต้องได้ต้องได้ต้องได้อันดับดีขึ้น
ครับ
คะแนนต้องดีขึ้นนะครับอยู่ที่ สี่สิบสาม ห้าสิบ กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ไอ้ตัวเลขหรืออันดับพวกเนี่ย
อืม
เออจริงๆแล้วมันเพ้อเจ้อ
อือฮึ
มันเป็นความฝันที่ไม่ได้ลงมือทำมันจะไม่มีทางเป็นจริงได้
ครับ
เหมือนคนที่บอกว่าฉันจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อือฮึ
โดยที่ยังไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลย
อือฮึ
แม้แต่หวยใต้ดินก็ไม่ซื้อ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณบอกว่าคุณจะทำให้คอร์รัปชันอันดับคอร์รัปชันของประเทศไทยดีขึ้นในสายตาของโลกอ่ะ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้ลงมือทำ
อืม
และในฐานะที่เป็นผู้นำประเทศอ่ะ
ครับ
ถ้าคุณไม่ชูธงบอกว่าพี่น้องประชาชนข้าราชการ
อืม อืม
ฉันจะแก้ปัญหาคอร์รัปชัน
อืม
ในเรื่องต่อไปนี้
ครับ
ขอให้มาร่วมมือกัน
อืม
ขอให้ปปชมาร่วมมือกันทำในเรื่องต่อไปนี้ขอให้ทุกคนให้การสนับสนุนสิ่งเหล่านี้เราไม่เคยเห็นเราไม่เคยได้ยินและมาตรการที่จับต้องได้ไม่มีตึกสตงถล่มรถนักเรียนไฟไหม้เด็กตายทุกๆครั้งที่มีเรื่องคอร์รัปชันดังขึ้นมาสิ่งที่เราจะได้ยินจะบอกว่าปัญหาเฉพาะหน้าจะแก้ไขยังไง
อือฮึ อืม
จะช่วยคนเจ็บคนตายยังไงจะเยียวยายังไงนะครับเต็มที่ก็บอกเจ้าหน้าที่ไปเร่งหาคนผิด
ครับ เออ
แต่การแก้ไขปัญหาระยะยาว
ครับ
เราไม่ได้ยินอย่างกรณีรถทัวร์ไฟไหม้
อืม อืม
เด็กคนตายยี่สิบสามคนเนี่ยนะครับ
ครับ
เราไม่เคยได้ยินบอกว่าคุณจะไปรื้อระบบระบบเ, เพื่อความปลอดภัยของประชาชนจากการจราจรบนท้องถนน
อืม
โดยไปแก้ไข เรื่องความรับผิดชอบ
อืม
โปร่งใสการคอร์รัปชันโกงกิน
ครับ
ของข้าราชการบางคนในกรมการขนส่งทางบก
อืม
ซึ่งเป็นต้นทางของการตรวจสอบสภาพรถยนต์
ครับ
คุณยังไม่เคยพูดเลยไม่มีใครพูดด้วย
อืม ไม่เห็น
รัฐมนตรีก็ไม่มี
เออ
เอ่อเพราะฉะนั้นคุณไปจับข้าราชการคนหนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด ที่บอกว่าคุณคุณรับเงินขายลายเซ็นไอ้รถคันนี้ไม่มีการตรวจสอบจริง
ครับ อืม อืม
คุณก็จับได้แค่นี้เคสเดียว
อืม
แต่ไอ้รถทัวร์วิ่งทั่วประเทศเป็นหมื่นคันน่ะ
อือฮึ
คุณจะแก้ไขยังไงอันนี้ไม่ได้พูดเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแก้ปัญหาคอร์รัปชันระยะยาวของประเทศไทยมันจึงไม่มาครับ
เออ โอ้โฮ ให้คำว่าสอบตกเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ แรงนะสำหรับผม คือหมายความว่า ถ้า ถ้าแบบพอคาบเส้นมันก็ยังผ่านนะ แต่ตกหมายความว่าไม่ได้ดีขึ้นเลย ไม่ได้มีแนวทางที่มันจะเป็น รู้สึกว่าลูกศรขึ้นไปเป็นกราฟสีเขียวเลย ถูกต้องไหมครับ?
ถูกครับคือคือเราใช้เรื่องคอร์รัปชันเนี่ย
อืม
เราจะไปพูดแบบเอ่อ ขอให้รัฐบาลมีการพัฒนาปรับปรุงเอ่อเราก็เห็นใจรัฐบาลนะว่าคุณเพิ่งปีเดียวคือเราใช้คำพูดเบาๆอย่างนี้ไม่ได้
อืม อือฮึ
เรื่องคอร์รัปชันประเทศไทยเนี่ยมันรุนแรงมาเป็นหลายสิบปีแล้ว
ครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่เดือดร้อนเสียหายอย่างเดียวมันมีคนเจ็บคนตาย
อืม
เครื่องบินตำรวจตกอย่างเงี้ยมีคนตายตายเก้าคนภายในเดือนเดียวตกสองลำสิ่งเหล่านั้นเราต้องพูดกันตรงๆครับ
อือ ๆ อืม ครับ เออ ครับ
แล้วถึงเวลาเราต้องไม่เกรงใจใครอ่ะต้องไม่ไปห่วงไม่ต้องไม่ต้องไปรักษาหน้าใคร
อืม เออ
โดยเฉพาะคนที่เขามีอำนาจมีหน้าที่โดยตรง
ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งอย่างเช่นสิ่งที่เราพบก็คือว่ากลไกต่อต้านคอร์รัปชันของภาครัฐเนี่ยอ่อนแอลง
อืม ครับ อืม
ในในช่วงปีที่ผ่านมานะครับตัวอย่างที่ชัดเจนเลยก็คือว่าในอดีตอ่ะมันเคยมีหน่วยงานหนึ่งที่เขาเรียกว่าศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
ครับ ครับ
คือเขาจะเอาผู้นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยมาประชุมร่วมกันแล้วก็มีรองนายกรัฐมนตรีท่านท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
มาเป็นผู้ดูแลก็จะมีการสั่งการประสานงานกัน
อืม
นะครับว่าใครจะทำอะไรในเรื่องอะไรยุทธศาสตร์ชาติเป็นยังไงแผนปฏิบัติการของปปชเป็นยังไงของรัฐบาลเป็นยังไงของสตงปปทเอามาคุยกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะรู้ว่าเอาละนะใครจะทำอะไร
อืม อืม
แต่ทุกวันนี้ไม่มีครับ
เออ
คือกรรมการชุดนั้นหมดวาระไปเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่สมัยสิ้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
อือฮึ
ไม่มีแล้วเขาก็ไม่ตั้งใหม่
อืม
ไม่ตั้งชุดใหม่เท่ากับไม่ไม่ไม่เดินงานนะครับเมื่อไม่ตั้งใหม่แล้วคุณจะเอาอะไรอ่ะเอาอะไรมาแทนหรือจะไม่มีก็ไม่ได้บอกข้าราชการให้เขารู้
ครับ เออ
คือถ้าบอกเขารู้เนี่ยเวลาเขาเขียนแผนใหม่เขาจะได้ไม่มีคำว่าสตชอยู่คือ
ครับ
คือทำกันโดยโดดๆก็ว่ากันไปนะหรือจะทำโดยต้องไปพึ่งปปทหรือไปพึ่งศูนย์กลางคือปปชก็ว่ากันไปแต่อันนี้ไม่มีมันก็ทำให้เกิดอีหลักอีเหลือ
ครับ เออ
เห็นไหมอันเนี้ยแล้วคุณปล่อยปล่อยให้เกิดช่องว่างอย่างอันนี้อันนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ครับ อืม ก็หมายความว่าเคยมีศูนย์ อ่า ที่ ที่ผมอาจจะเรียกสั้น ๆ ว่าศูนย์ต่อต้านคอร์รัปชัน อ่า
ครับ
พอ พอหมดวาระไปก็ไม่ได้บอกเขาว่าจะไม่ใช้ศูนย์นี้แล้ว แต่ก็หายไปดื้อ ๆกลไกตรงนี้ก็เลยหายไปด้วย
ใช่ ทุกคนก็รอ
อืม
เมื่อสองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปประชุมที่ปปช
ครับ
เจ้าหน้าที่มารายงานว่าโครงสร้างโครงสร้างของของหน่วยงานต่อต้านคอร์รัปชันในประเทศไทยมีอะไรบ้างเขายังพูดชื่อหน่วยงานนี้อยู่เลย
อืม อือฮึ
เห็นไหมเนี่ย
อืม
คือปปชไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจโกหกแต่มันก็เหมือนโกหกเพราะเขาไม่รู้ความจริงว่ารัฐบาลกำลังจะเอาอะไรกันแน่
ครับ เออ เอายังไง
ใช่
จะมีหรือไม่มีก็ไม่บอก
ถูกต้องครับมีมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่ที่ต้องพูดอ่ะคือรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วล่ะ
ครับ อืม
คือบอกว่าจะปฏิรูป
อืม
ระบบราชการ
ครับ
จะปฏิรูประบบกฎหมายของประเทศไทย
อือฮึ
อันนี้เป็นการหาเสียง
ครับ
ถามว่าวันนี้ทำไหม
อืม
โครงการ regulatory regulatory guillotine ก็คือตัดกฎหมายลดกฎหมายที่มีมากมายอ่ะให้มันเหลือน้อยลง
อือฮึ ครับ อืม
อะไรที่มันโบราณกฎหมายมันโบราณโบราณนะครับอะไรที่มันสร้างภาระให้คนเนี่ยก็เลิกไปซะ
ครับ
ถึงวันนี้ลดไหมถึงวันนี้ทำไหม
อืม
เรายังไม่เห็นความคืบหน้าเลยอะไรจะเลิกอะไรจะทำอะไรไปได้แค่ไหนหรืออะไรมีอุปสรรคก็ต้องมาบอกประชาชน
อือฮึ
ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะเชื่อใจเราก็จะไว้วางใจ
ครับ
พอมันไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
แม้แต่ข้าราชการในหน่วยงานน่ะเขาก็เกียร์ว่าง
อืม อืม
อย่าไปอย่าไปว่าเขาว่าทำไมเขาเกียร์ว่างเพราะเขามองข้างบนเอาจริงหรือเปล่า
ครับ เออ
เอาผมยกตัวอย่างว่าเกียร์ว่างนะครับในแต่ละจังหวัดน่ะมันจะมีคณะกรรมการที่เขาเรียกคณะกรรมการทางด้านการต่อต้านคอร์รัปชัน
ครับ ครับ
จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
อือฮึ
ไม่ได้ประชุมบ่อยอ่ะสามเดือนครั้งหนึ่งมาดูว่าใครจะทำอะไรนะครับแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้เวลาประชุมนะครับเอ่อเขาจะให้รองผู้ว่ามาเป็นประธาน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คือผู้ว่าเขารู้ทางอ่ะ
ครับ
ในเมื่อเจ้านายไม่สนใจเขาก็ให้รอง
อ้อ
พอรองผู้ว่ามาเป็นประธานไอ้หน่วยงานต่างๆเช่นเกษตรจังหวัด
อา
เอ่อเกษตรจังหวัดศึกษาธิการจังหวัดสาธารณสุขจังหวัด
ส่งส่งรองมา
ส่งรองมาหมด
โอ้โฮ
ก็กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยมารับทราบแล้วก็มาอ่านเอกสารใครเตรียมเอกสารอะไรมาก็มาอ่านให้กันฟังอย่างนี้มันจะเกิดประโยชน์อะไรเห็นไหม
ครับ อืม อืม
ความไม่ใส่ใจของข้างบนส่งผลกระทบไปถึงข้างล่าง
เออ โอ้โฮ นี่คือภาพชัด ๆ จริง ๆ คือหมายความว่า
ครับ
คือเจตจำนงทางการเมืองของผู้นำประเทศไม่มี หรืออาจจะมีแต่มีน้อย แล้วข้าราชการไม่เห็นเนี่ย เขาก็ไม่ต้องประชุมเองอะ แล้วประชุม สาม เดือนครั้ง
ครับ
มันก็ไม่ได้เยอะอะนะครับ
ครับ
อ่า เมื่อประชุม สาม เดือนครั้ง ก็ในเมื่อผู้นำประเทศอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากพอก็ส่งรองไปเสีย
ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นก็ดูไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ใช่
โอ้โฮ
หัวไม่ส่ายหางก็ไม่กระดิกครับในทางปฏิบัติถ้าหัวไม่เดินหางหางหางก็ไม่เดินครับ
เออ
อืม
ผมต้องถามต่อแบบนี้ เพราะคำว่าสอบตกสำหรับผมมันก็ มันก็แรง แต่ว่าก็ต้องพูดแรง ๆ อะนะครับว่า มีเหตุการณ์ไหนอีกของรัฐบาลของคุณแพทองธารในรอบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาชัดเลยว่าเนี่ยคุณสอบตกเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันครับ
คือ รัฐบาลไม่เข้าใจ
อืม
ไม่เข้าใจเรื่องเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชัน
<coughs> อืม
ด้วยกลไกของภาครัฐ
ครับ
นะเอ่อผมผมยกตัวอย่าง
อืม
อันหนึ่งที่ชัดมากเลยนะครับปปชเนี่ย เขาเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจตามกฎหมาย
ครับ
มีเงินงบประมาณเยอะปีหนึ่ง หลายพันล้านนะครับมีบุคลากรอยู่ สามพัน กว่าคน นะครับ คะแนน ซี พี ไอ ที่ต่างชาติเข้ามาประเมินไทยอ่ะตกมันตกต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดาเลี่ยเลี่ยดินเนี่ยนะครับปปชเนี่ยก็
ครับ
ไปทำการศึกษามานะว่าเพื่อยกระดับ
ครับ
ค่า ซี พี ไอ ของประเทศไทย
อือฮึ
เราจะต้องทำอะไรบ้างเขาก็เขียนแผนมาเล่มหนึ่งนะครับเสนอต่อครม.
ครับ อืม
พอเสนอไปปุ๊บเนี่ยครม.เห็นด้วยเห็นดีด้วย
อืม
รับทราบและมอบหมายให้สำนักงานปปท.
อือฮึ
ซึ่งเป็นหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งภายใต้สังกัดของของรัฐบาลเองเล็กกว่า
ครับ อืม
มีบุคลากรอยู่แค่ ห้าหกร้อย คน
อะฮะ
มีอำนาจตามกฎหมายน้อยกว่าปปช.
ครับ
มากมายก่ายกอง
อ้อ
ปปช.
ครับ
ศึกษามาอย่างดีเขียนเอาไปให้อีกคนหนึ่งทำ
อืม อืม
ทุกวันนี้มันเลยเกิดเกิดความขัดแย้งกันขึ้นมาว่าทำไมคนนี้เขียนคนนี้ศึกษาคนนี้ได้รับมอบหมายเอาไปทำโดยไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง
เออ ครับ โอ้โฮ คุณผู้ชมผมเขียนในกระดาษเนี่ยคือ ปปช. ส่งให้รัฐบาล
ครับ
รัฐบาลไปส่งให้ ปปท.
ใช่
ซึ่งเล็กกว่า ปปช.
และ
อำนาจ
และไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเท่าเพราะเขาไม่ได้เป็นคนศึกษามา
โอ้โฮ คือหมาย คือหมายความว่าแทนที่ถ้ารัฐบาลรับมาก็ควรไปกระจายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือมีอำนาจมากกว่า ปปท. ในการดำเนินการแบบนั้นไหมครับ?
ถูกต้อง
เออ แต่ไม่ได้เป็นแบบนั้น
มันมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นมันผิดฝาผิดตัวอ่าเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องการศึกษามีมีอีกอันหนึ่ง
เออ ครับ ครับ
เอ่อ ในอดีตที่ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสิบ สิบกว่ายี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเจอปัญหาคอร์รัปชันแบบซ้ำๆซากๆแปะเจี๊ยะนมโรงเรียนสวยรถสวยรถบรรทุกสวยทางหลวงนะครับ
อือฮึ ครับ
สินบนใบอนุญาต คอร์รัปชันซ้ำๆซากๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เชื่อไหมว่าปปช.เขามีไปไปจ้างคนให้ทำทำงานวิจัย
อือฮึ
นะครับแล้วก็รวบรวมศึกษามาว่าเพื่อจะแก้ปัญหาแบบนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง
อือฮึ
รวมแล้วเขาทำไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เรื่อง
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเรื่อง
อือฮึ
ส่งครม.ครม.รับทราบ
อือฮึ
รับทราบ
แค่นั้น
แค่นั้น
ครับ
แล้วก็เรื่องก็หายไปครับทุกวันนี้คนในปปชเองเนี่ยก็ยังหนักใจ
เออ
ว่าปัญหามันก็ยังเกิดขึ้นอย่างเดิมเพราะ
ครับ
ข้อมูลที่ส่งไปแนวทางที่ส่งไปหน่วยงานไหนจะทำหรือไม่ทำจะร่วมมือหรือหรือไม่ร่วมมือ
อืม
จะแก้ไขหรือไม่แก้ไข
อืม
เขาไม่มีความผิดและเขาไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม
อะไรเลยนะครับ
อืม
เรื่องที่เราพูดกันเอาเอาความทุกข์ของคนเมืองในนะครับหรือหรือในชนบทเรื่องการทำ
อืม
อี ไอ เอ
อืม
อย่างเงี้ยการทำ อี ไอ เอ นะครับ
ครับ
ปปช.ก็บอกว่ามันโกงกันเยอะ
อืม
โกงหนึ่งสองขั้นตอนวิธีการโกงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีหมดเลยศึกษามาร้อยกว่าหน้านะครับทุกวันนี้มันก็ยังโกงกันเหมือนเดิม
เออ เออ ครับ
เอ่อสินบนส่วยทางหลวงมันก็ยังโกงเหมือนเดิมแปะจี้มันก็ยังโกงเหมือนเหมือนเดิมเพียงแต่ซับซ้อนมากขึ้น
อืม อือ อืม โอเค
จับยากมากขึ้น
ครับ
แล้วไง
รับทราบแล้วรัฐบาล
รับทราบแล้วจบกันเอาอย่างนี้เหรอแล้วมันจะไปได้ยังไงครับนี่นี่คือสาเหตุที่บอกว่าสอบตกครับ
เออ เออ คือหมายความว่า ถ้าฟังแบบนี้คือเขาไม่เข้าใจ ผมจะถามนี้ไม่เข้าใจหรือเข้าใจแต่ไม่ทำ นี่หนักกว่านะ เข้าใจแต่ไม่ทำ
บางเรื่องเข้าใจแต่ส่วนใหญ่เขาไม่เข้าใจหรือไม่รู้ว่ามันควรจะทำยังไงกันแน่แต่อะไรที่ปปช.เสนอมาให้มีหาคนไปอ่านสักนิดนึงแล้วผลักดันให้มันทำตาม
อืม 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 ครับ
แต่ปัญหาผมผมมองว่าเรื่องใหญ่ก็คือว่าถ้าคนที่เป็นนักการเมืองอ่ะ
อืม
ไม่สนใจเรื่องต่อต้านคอร์รัปชันเรื่องปราบปราม
อืม ๆอืม
เพราะมันจะเสียโอกาสตัวเขาเองหรือไปขัดใจพรรคพวกเพื่อนฝูงเขาเลยไม่สนใจก็ไปเอาเรื่องอื่นซะก่อนแต่อย่าลืมนะ
อืม เออ เออ ครับ
พอคุณไม่พูดเรื่องต่อต้านคอร์รัปชันให้เข้มแข็ง
อืม
ไม่ทำแล้วมันมีคนในเครือข่ายหรือมีคนในในรัฐบาลด้วยกันเองเนี่ยคอร์รัปชันนะครับมันทำให้ประชาชนนะไม่เชื่อถือรัฐบาล
อืม
ผลที่ตามมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพอพูดเรื่องเอ่อคาสิโน
ครับ
คนก็ไม่เชื่อ
เออ
จะกระตุ้นเศรษฐกิจแจกหมื่นบาทเงินดิจิตอลคนก็ไม่เชื่อ
ครับ อืม
บอกว่าจะทำอะไรคนก็ไม่เชื่อ
อืม
พอมีเรื่องการปะทะกันชายแดน
อือฮึ
คนก็บอกเฮ้ยอันนี้เป็นไส้ศึกหรือเปล่าเห็นไหมหลายๆเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องดีก็ได้เรื่องจริงก็ได้แต่คนไม่เชื่อเพราะฉะนั้นเมื่อคนไม่เชื่อคุณจะนำประเทศได้ยังไง
อืม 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 โอ้โฮคือมัน
อันนี้น่าเป็นห่วงครับ
คือมันเป็นผลนะครับคุณผู้ชม ผมฟังดอกเตอร์มานะจนถึงตรงนี้ คือคุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย ไม่ต้องปราบหรอกคอร์รัปชัน เอ่อ หรือว่าเฉย ๆ กับมัน แต่ว่ามันส่งผล อ่า ในทางตรงและทางอ้อมกับคุณ เพราะว่าเวลาคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณอาจจะมีเจตนาดี หรือมีรายละเอียดที่ดีก็ได้
ใช่
แต่คนไม่ฟังอะปิดหูแล้ว
ใช่
เพราะ
ไม่ไว้ใจ
เอ่อ ไม่ไว้ใจ
ครับที่มีโพลซุปเปอร์โพลหรืออะไรทำออกมาล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
ครับ อืม
คนคนเชื่อเชื่อทหารไม่เชื่อรัฐบาล
อืม
โอ้ย
นิด้าโพลเนาะนะ
โอ้
เออ
อันนี้น่ากลัวแล้ว
ครับ
ครับคะแนนคนเชื่อรัฐบาลต่ำมาก
เออ
ไม่เป็นผลจากตรงนี้ครับเพราะเขาไม่เชื่อว่าคุณมือสะอาด
ครับ อืม แล้ววันนี้ดรให้สอบตกอีกนะ
ครับ
อ่าผมถามต่อแบบนี้นะครับช่วงท้ายรายการอ่าการเมืองกำลังเข้มข้นนะครับผู้ชมไม่รู้แหละว่ามันจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองแล้วนำมาสู่การเลือกตั้งช้าหรือไวกว่าปกติมากน้อยสักเท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่าถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นอ่าครั้งที่จะถึงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของความมั่นคงและชายแดนแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่คงได้พูดถึงกันเยอะคือเรื่องการปราบปรามคอร์รัปชันนี่แหละนะ
ครับ
ผมถามแบบนี้ว่าถ้าเวทีดีเบตผมจินตนาการนะสื่อคงได้ถามบรรดาแกนนำพรรคการเมืองต่างๆดร.มีมุมมองและข้อเสนอไหมว่าความรู้สึกของสังคมตอนนี้กับเรื่องปราบปรามคอร์รัปชันเนี่ยพี่น้องประชาชนเอาด้วยเยอะเออแต่ภาครัฐยังไม่ตอบสนองมีมุมมองไหมครับ
ครับ ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านผ่านมานะครับ
อืม
เวลาเราเชิญชวนให้นักการเมืองพรรคการเมืองแถลงนโยบายต่อต้านคอร์รัปชัน
ครับ
เอ่อ รอบที่แล้วมี สามสิบ สามสิบ กว่าพรรค
ครับ
แต่จะมีอยู่แค่สักสองพรรคเองมั้งที่พูดเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชัน
โอ้ทำไมน้อยจัง
นอกนั้นนอกนั้นไม่พูด
อ้อ
นักการเมืองไม่พูดครับ ในการเลือกตั้งท้องถิ่น
ครับ
เลือกตั้งอบจ เลือกตั้งเทศบาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเจอ สิ่งที่เราเจอคือชาวบ้านรู้เลยว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต้องซื้อเสียง
อือฮึ
และซื้อไปแล้วมันก็โกง
ครับ
แต่ชาวบ้านก็เลือก
อืม
มันเป็นการ มันเป็นการยืนยันสิ่งที่บอกว่าทุกวันนี้การเมืองบ้านเราอยู่ภายใต้อิทธิพลของบ้านใหญ่นักการเมืองและการเมืองที่แลกด้วยเงิน
อืม ครับ อืม
การซื้อเสียง เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดประเด็นตรงนี้ให้ได้ แล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนให้ได้นะครับ
อืม ครับ
ถ้าจะมีการดีเบตในการเลือกตั้งสสครั้งต่อไปเนี่ย
อืม
เราก็คงต้อง ต้องตั้ง ตั้งคำถามนะ กับนักการเมืองนะครับว่า
อืม
เฮ้ย ไม่โกงไม่เกิดอ่ะ จริงหรือเปล่า
อา
พวกคุณจะมาเป็นสสมาเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ย ไม่โกงคุณทำได้ไหม
อืม
แล้วคุณจะทำยังไง
อืม
เราอยากฟังคำตอบจากคนพวกนี้ครับ
เออๆผมจะเก็บแล้วไปถามนะอย่างเช่นสตงคุณทำยังไงตึกสตงถ้ามันเกิดขึ้นที่ผ่านมาจะแก้ไขยังไงผมเชื่อว่าเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยในรอบปีนี้เนาะประชาชนตื่นตัวเยอะมากดรคงเห็นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่
อ๋อๆๆถ้าเขายังตื่นตัวอยู่ก็รอให้ถึงวันเลือกตั้งแล้วส่งเสียงดังๆออกมาอีกครั้ง
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะเรื่อง เอ่อ นักการเมืองที่ ที่โกงมาเนี่ย
อืม
ไม่มีทางเป็นคนดีได้
อืม
และเขามีแต่จะทำให้ระบบราชการเนี่ยเสียหาย
ครับ
การกระจายอำนาจ เอ่อ สู่ท้องถิ่น
อืม
มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ประชาธิปไตยมันจะไม่มีจริงครับ แล้วไอ้เรื่องความเสมอภาคความเป็นธรรมมันก็จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของเงินและผู้มีอิทธิพล เราอย่ายอมในเรื่องพวกนี้ครับ วันนี้เราต้องพูดกันให้มากพูดกันให้มากขึ้น
ครับ ครับอ่ะเสียงของเรามีความหมายนะครับคุณผู้ชมอ่าแอคก็มีงานเหมือนกันนะครับยังยังพูดเรื่องนี้ซ้ำๆทุกวันนะแล้วก็ทุกวาระและทุกโอกาสนี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับคุณผู้ชมเข้าใจว่างานจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่หกกันยายนนะครับ
ครับ
สิบโมงถึงเที่ยงนะครับมีทั้งอ่า onsite แล้วก็ออนไลน์เนาะคุณผู้ชมตามบนหน้าจอเนาะวันต่อต้านคอร์รัปชันปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับไม่โกงไม่เกิดจริงหรือ
ใช่ครับ
อ๋อ
เวทีนี้ เอ่อ จะมี มีคนที่เป็นเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็นักธุรกิจรุ่นใหม่
อือฮึ
นะจะมาเป็นตัวแทนของของประชาชนเนี่ยมาพูดพูดคุยว่า มันจริงหรือเปล่าว่าทุกคนต้องโกง
อืม อืม
ไม่โกงธุรกิจไม่โตไม่ร่ำรวย
ครับ
แต่คำถามที่ขัดแย้งก็คือว่าแล้วธุรกิจคุณจะมั่นคงสักแค่ไหน
อืม
ความเสี่ยงที่จะติดคุกติดตารางหรือจะโดนคนก่นด่าในอนาคตลูกหลานของคุณจะไม่รับมรดกตกทอดเอากิจการไปดำเนินต่อนะครับ
อืม ครับ
แล้วนักการเมืองคุณจะรับผิดชอบต่อประชาชนรับผิดชอบต่อบ้านเมืองแค่ไหนนะครับ
อืม
ในเวทีครั้งนี้เนี่ยเราจะมีมีเป็นละครสั้น
อ้อ
นะสนุกสนุกเลยนะครับ
ครับ
เป็นการสะท้อนให้ให้เห็นเหตุการณ์เหมือนกันนะครับว่าไอ้กรณีตึกสตงถล่มเนี่ย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย
อื้อฮือ
ติดตามชมกันครับ
ครับ ครับ มีทั้ง อ on-site แล้วก็ออนไลน์นะ คือหลา หลากหลายคนก็เดี๋ยวนี้ก็ดูออนไลน์ได้หมดแล้ว ออนไลน์ก็มี
ครับวันเสาร์ที่หกกันยาที่จะถึงนี้แล้วครับ
ครับ อ่ะ คุณผู้ชมลงปฏิทินไว้เลยนะ ผมก็จะลงไว้เหมือนกันนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ครบถ้วนนะ แล้วก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์มานะทุกครั้งนะ พอมาพูดเรื่องนี้ส่งเสียงอีกครั้งเนาะ แล้วก็วันนี้ได้หลากหลายประเด็น ตั้งแต่เรื่องสตงได้ที่หนึ่ง ปปช อ่า ที่มาที่ไป
ครับ
รวมถึงให้รัฐบาลสอบตกนะครับ รัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตรหนึ่งปี วันนี้ครบถ้วนครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอ ไอ ถูกพูดว่าเป็นทางออกของโลก แต่ว่าภารกิจ เอ ไอ รักโลกเนี่ยทำได้จริงหรือว่าเป็นแค่การตลาด พบกับ Sustain City Age of เอ ไอ พลิกโฉมเมืองใหม่ สร้างทุกสิ่งให้ยั่งยืน ฟอรัมครบรอบ ห้า ปีสำนักข่าว Today ที่จะชวนคนเมือง นักธุรกิจและนักวิชาการมามองให้ลึก คิดให้รอบ แลกเปลี่ยนแบบจริงจัง ว่า เอ ไอ จะไปกับความยั่งยืนได้อย่างไร พบกันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงครึ่งเป็นต้นไป ที่ เอส ซี บี เอ็กซ์ Next Tech ชั้น สี่ สยามพารากอน งานนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มาร่วมฟังไอเดียธุรกิจชีวิต แล้วเปลี่ยนเมืองของเราให้ยั่งยืนด้วยกันครับ สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.